สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม BAANBALL แมนกับ เจ็ด คู่เดือดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผม คู่แรกนะฮะยูเวนตุสพบกับปาฟอส คู่ที่สองดอร์ทมุนด์พบกับโบโด กลิมท์คู่ที่สามเบนฟิก้าพบกับนาโปลี คู่ที่สี่เลเวอร์คูเซ่นพบกับนิวคาสเซิล คู่ที่ห้าเรอัลมาดริดพบกับแมนซิตี้ คู่ที่หกแอธเลติก บิลเบาพบกับเปแอสเช และคู่สุดท้ายนะครับผมคลับ บรูชพบกับอาร์เซนอลนะฮะ กับค่ำคืนวันพุธที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มากันที่คู่แรกนะฮะ คู่นี้ยูเวนตุสพบกับปาโฟสนะครับผม คู่นี้เตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับ ฟอร์มเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสนะครับผม ห้า นัดหลังสุดนะฮะ ชนะไป สาม เสมอไป หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง นะครับ ส่วนปาโฟสนะครับผม ห้า นัดหลังสุดนะฮะ ชนะไป สาม เสมอไป สอง นะครับผม และคู่นี้นะครับสำหรับคู่นี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะยังไม่เคยเจอกันนะครับผม มาดูกันที่แบบแผนการเล่นนะฮะยูเวนตุสนะฮะจะมาในแบบแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง นะฮะและปาโฟสนะครับผมจะมาในแบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะเล่นในบ้านยูเวนตุสนะครับผมขอให้ยูเวนตุสชนะไปได้ในเกมนี้ครับไปกันต่อที่คู่ที่สองนะฮะคู่นี้นะครับผมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับโบโด กลิมท์นะครับผม คู่นี้เตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับ ฟอร์มเจ้าบ้านอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมห้านัดหลังสุดนะฮะชนะไปสามเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะฮะส่วนโบโด กลิมท์นะครับผมห้านัดหลังสุดนะฮะชนะไปสามนะครับแพ้ไปสองนะครับผม สำหรับคู่นี้นะฮะในศึกแชมเปี้ยนลีกนะครับผมยังไม่เคยเจอกันนะครับก็ต้องไปรอดูในเกมนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนแผนการเล่นนะครับผมดอร์ทมุนด์นะฮะจะมาในแบบแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง นะฮะและโบโด กลิมท์นะครับผมจะมาในแบบแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมเล่นในบ้านดอร์ทมุนด์นะฮะ ก็ในบ้านดอร์ทมุนด์จะแข็งหน่อยนะครับผมขอให้ดอร์ทมุนด์ชนะไปได้ในเกมนี้นะครับ ไปที่คู่ที่สามนะครับผมคู่นี้นะฮะเบนฟิก้าพบกับนาโปลีนะครับคู่นี้เตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับ เจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้านะครับผมห้านัดหลังสุดนะฮะชนะไปสามเสมอไปสองนะครับส่วนนาโปลีนะฮะทำฟอร์มได้ดีนะครับผมห้านัดหลังสุดนะฮะชนะรวดเลยนะครับผมถือว่าทำฟอร์มดีทั้งคู่เลยนะสำหรับเบนฟิก้าแล้วก็นาโปลีนะครับ ส่วนคู่นี้นะฮะเจอกันในศึกแชมเปี้ยนลีกนะฮะฤดูกาล สองพันสิบหก เลยนะครับผมก็ในบ้านเบนฟิก้านะฮะแพ้ให้กับนาโปลีไป สองต่อหนึ่ง นะครับผมส่วนในบ้านนาโปลีนะฮะชนะเบนฟิก้าไป สี่ต่อสอง นะครับ มาดูที่แบบแผนการเล่นนะครับผม เบนฟิก้านะฮะจะมาในแบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับและนาโปลีจะมาในแบบแผน สาม สี่ สาม ครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมเล่นในบ้านเบนฟิก้านะฮะแต่ว่านาโปลีช่วงนี้ แข็งอยู่นะครับผมก็ขอให้นาโปลีชนะไปได้ในเกมนี้ครับไปกันที่คู่ที่สี่นะฮะคู่นี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับผมพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับคู่นี้เตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับ ฟอร์มเจ้าบ้านอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับผม ห้า นัดหลังสุดนะฮะชนะไป สาม แพ้ไป สอง นะครับส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับผม ห้า นัดหลังสุดนะฮะชนะไป สาม เสมอไป หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง นะครับผม เหตุผลสำหรับคู่นี้นะครับผมในศึกแชมเปี้ยนลีกนะฮะต้องย้อนกลับไปใน สองพันสาม เลยนะฮะโอ้โหนานเหมือนกันนะครับผมก็ในบ้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะฮะชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไป สามต่อหนึ่ง นะครับผมและในบ้านเลเวอร์คูเซ่นนะฮะแพ้กับนิวคาสเซิลไป สามต่อหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ มาดูกันที่แบบแผนการเล่นนะครับผมเลเวอร์คูเซ่นนะฮะจะมาในแบบแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง และนิวคาสเซิลจะมาในแบบแผน สี่ สาม สาม นะครับ คู่นี้นะฮะผมขอให้นิวคาสเซิลนะครับผมเฉือนชนะไปได้ในบ้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับผม มากันที่คู่ที่ห้านะฮะคู่นี้ BIG MATCH นะครับผมคู่นี้เรอัลมาดริดพบกับแมนซิตี้นะฮะคู่นี้เตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับผม ฟอร์มเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดนะครับผมห้านัดหลังสุดนะฮะชนะไปสองเสมอไปสองแพ้ไปหนึ่งนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมห้านัดหลังสุดนะฮะชนะไปสามแพ้ไปสองนะครับ มาดูที่ Head to Head สำหรับคู่นี้นะฮะเจอกันในฤดูกาลที่แล้วนะครับผมในบ้านมาดริดนะฮะชนะแมนซิตี้ไปได้สามต่อหนึ่งนะครับและในบ้านแมนซิตี้นะฮะและมาดริดชนะไปได้สามต่อสองนะครับผม มาดูที่แบบแผนการเล่นนะฮะเรอัลเรอัลมาดริดนะฮะจะมาในแบบแผน สี่ สี่ สอง นะครับและแมนซิตี้นะฮะจะมาในแบบแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผม คิดว่าเรอัลมาดริดนะฮะน่าจะเฉือนชนะไปได้ในเกมนี้นะครับผมเพราะต้องกระตุ้นฟอร์มหน่อยนะฮะไปกันที่คู่ที่หกนะฮะคู่นี้แอตเลติกบิลเบานะฮะพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมคู่นี้เตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับ ฟอร์มเจ้าบ้านอย่างบิลเบานะฮะห้านัดหลังสุดนะครับผมชนะไปสองนะฮะเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสองนะครับผมส่วน พี เอส จี นะฮะ ทีมผู้มาเยือนนะครับผมห้านัดหลังสุดนะฮะชนะไปสี่แพ้ไปเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับผมถือว่า พี เอส จี ช่วงนี้ทำฟอร์มได้ดีนะฮะ ส่วนแบบแผนการเล่นนะครับผมคู่นี้นะฮะแอตเลติกบิลเบานะฮะจะมาในแบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับและปารีสนะฮะจะมาในแบบแผน สี่ สาม สาม นะครับผม เฮดทูเฮดสำหรับคู่นี้นะฮะเจอกันนะครับผมในศึกยูโรปาลีกนะฮะสองพันสิบเอ็ดเลยนะฮะย้อนไปนานเหมือนกันนะครับผมในบ้านปารีสนะฮะชนะบิลเบาไปได้สี่ต่อสองนะครับผมและในบ้านบิลเบานะฮะ ชนะปารีสไปสองต่อศูนย์นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมเล่นในบ้านบิลเบานะฮะแต่ว่าปารีสช่วงนี้กำลังมาแรงนะฮะขอให้ปารีสนะครับผมชนะไปได้ในเกมนี้ครับ และมาถึงคู่สุดท้ายนะฮะคู่นี้คลับ บรูชนะครับผมพบกับอาร์เซนอลนะครับคู่นี้เตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับผม ฟอร์มเจ้าบ้านอย่างคลับ บรูชนะครับผมห้านัดหลังสุดนะฮะชนะไปสองแพ้ไปสามนะครับส่วนอาร์เซนอลนะครับผมห้านัดหลังสุดนะฮะชนะไปสามเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะครับผม เฮดสำหรับคู่นี้นะฮะยังไม่เคยเจอกันในศึก ยู ซี แอล นะครับผมต้องรอดูในเกมนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนแบบแผนการเล่นนะฮะคลับ บรูชนะฮะจะมาในแบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะและอาร์เซนอลจะมาในแบบแผน สี่ สาม สาม นะครับ คู่นี้เล่นในบ้านคลับ บรูชนะฮะแต่ว่าทีมผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลนะฮะช่วงนี้ก็ กำลังต้องกระตุ้นฟอร์มนะฮะเพราะว่านัดล่าสุดเพิ่งแพ้มานะครับผมก็ขอให้อาร์เซนอลนะฮะชนะไปได้ในเกมนี้ครับ และนี่ก็คือเจ็ดคู่เดือดนะฮะในค่ำคืนวันพุธนะครับผมที่นำมาวิเคราะห์ฟันธงให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้ฟังกันนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมและจะมีคอนเทนต์แบบนี้ทุกๆวันนะฮะยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ